อ๋อ <laughs> เอาสังเกตคนดีครับ สระอยู่ฝั่งนี้ครับทอยหัน ดากให้สระ เตรียมแล้วครับพร้อมแล้ว ยังเหลืออีกคนหนึ่งครับเหลือตะรม แห ไม่ได้มัดเพลาครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ บ่อหารครับบัตรราคา 2,000 บาท จำนวน 12 ท่านครับ 12 ที่นั่ง ตอนนี้ เตรียมแล้วครับ ผู้จัด เอาแหแรกครับ โอ้
น้าไว้โอ้โหเทื่อยสนายอยู่ เราให้ ยีซกยีซก
ชาแรกนะครับ
ไหน
มาดูกัน คงเร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้โอ้กินดีครับ โอ้ ห้ามมีตัวช่วย
นางพญาปลานิล
<laughs> งานนี้ช่วยตัวเองห้ามมีตัวช่วยใช่ไหม
เอาคนหวานไปไหนหมดครับ คนหวานไปไหนหมด
ปลานิล
นี่ใส่นี่
โอ้
ใส่นี่ มากลุกละ นี่กะทีทายอยู่อันนี้
ถ่ายเฉยๆ เออถ่ายถืออะไรสองกล้องใช่ กล้องมันไม่ชัดนะ โอ้ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ไอ้นี่ตั้งทายทีมงานคุณเองมาทายทีมงาน
<laughs> เออได้เห็นทุกคน บ่อหารครับ บัตรราคา 2,000 บาท จำนวน 12 ที่นั่งครับ บ้านอะไรนะ บ้านภูมิสตึง
ไม่ต้องช่วยโพส
ตำบลโชคเหนือบ่ ใช่ไหม ภูมิสตึงลำดวนหรือว่าโชคเหนือ
โชคเหนืออำเภอ
โชคเหนือ อำเภอลำดวนครับ นี่ครับดูไซส์ปลานิล หว่านโดยเซียนตรีครับ คนล่าปลาใช่ไหมโอ้เป็นไซส์ปลานิล นี่เตรียมมาพร้อมแล้วครับมาทั้งถุงมือ
ลองกระเป๋ากินแล้ว
<laughs> เก็บของขึ้นรถแล้วครับ ปลาเดี๋ยวถึงบ้านเราจะสรุปอีกทีครับว่า ได้กี่กิโลทั้งหมด ก็ จะแวะทานข้าวสักครู่หนึ่ง ทีมงานยังไม่ได้ทานข้าวเช้าแล้วครับ ก็จะสรุปดูว่าบัตรราคา 2,000 หารกัน 4 คนจะคุ้มหรือไม่ เดี๋ยวยกของขึ้นรถเสร็จเดี๋ยว กลับบ้านเราจะสรุปอีกทีครับ แบบนะ ถึงแล้วครับ ที่หมายของเราโอ้ เดินทางไกลปลาแห้งหมด ปลาตากแห้ง เอาช่าง ลูกค้ารอแล้ว เทใส่เรือเลยคัดแยกง่าย ลูกค้าสั่งประมาณ 30 โลครับ แล้วเราจะ ชั่งปลาแล้วก็เอาไปส่งลูกค้ากันครับ ผลงานวันนี้ บัตรราคา 2,000 บาท แตงโอ้
เอาเลย ปลาคนใหญ่มาหอดแล้ว
ปลายี่สก แยกออกเลยช่างปลานิลก่อน
ลำดวน
บ้านลำดวน นี่แหละยี่สก
เชิญครับ
ประมาณ 10 ตัว สรุปแล้วประมาณ40เท่าไหร่นะพี่มะ44
44 กิโล
44 กิโล ลูกค้าสั่ง 30
หาย
ขายแต่ปลายี่สกบ่
เนาะซื้อปลานิล
เดี๋ยวแป๊บ
วันนี้เดี๋ยวลองชั่งดูก่อนพอดีเขาสั่ง
มีคนสั่งแล้ว
ลังเลย
เอาเอากิโล
ก็อย่าพูดสิว่า
เอากิโล
เอากิโล
เดี๋ยวมันกลมทำ
มีลูกค้ามาถึงแล้วครับพอมาถึงบ้านก็มีคนมาสั่งนะครับ
กำอะไรฮะ
พี่มะจะเอามีตาช่างหนักกิโลจะใส่เยอะขนาดนั้นน่ะ
นี่
เอาบ่
ช่าง100 โลนี่
อ๋อตาช่าง100 โล
นี่นะเอา
ตัวอ้วนๆนะ
ผมอ่อน
ผมคือ
นู่นถุงอยู่นู่น
มันทำตบลิง
จันรางวัลกี่มักโลถา
จังกินมากโลทำมันปรับรวย
มีรางวัลนะครับ รางวัลปลาเยอะ
นี่มัดสู้ลังตา
บอกไปบ้องตรวจตอนมาปรับ
ทีมงานพี่ตรีได้ 45 ใช่ไหม
มา 10 โลบอกเราได้รางวัลที่สอง
45 45 ได้รางวัลที่หนึ่ง44 ได้ที่สองครับราคาน้ำมันกลับคืน
គេទិញជី200 100ជាងអូ200
อ่ะก็สรุปผลงานวันนี้ครับ
ตั้งจึงแต่กาวตรวจ
ได้ประมาณ
តែតែទៅ
44 กิโลหารกัน 4 คนครับ
ចាប់មើលទៅចេះ
ก็พอได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็
กี่ได้จุนปิ้งตา
បើយើងមិនដាច់
ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
បានរង្វាន់។